สวัสดีมากๆครับผมเปรม PREE PES นะครับวันนี้พาทุกคนไปดู ซี บี ราคาถูกแต่ว่าเก่งนะครับซึ่งนักเตะทั้งหมดนี้นะครับก็คือนักเตะ U ยี่สิบสี่ นะฮะโดยที่อายุจะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองครับและจะมีแถมด้วยนะครับสำหรับนักเตะ สาม คนที่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนี้นั่นเองฮะก็เป็นนักเตะธรรมดาที่หาซื้อได้นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างครับในนักเตะ สิบ คนนี้และก็จะมีแถมอีกสาม คนนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง PREE PES และเพจ PREE PES ด้วยนะครับและใครที่สนใจ ไอ ดี นะครับมาที่ลิงก์ด้านล่างเพจ PREE PES ได้เลยฮะและก็อย่าลืมมาชมไลฟ์ทุกๆ หกโมงเย็นของ PREE PES ด้วยนะครับเอาละฮะไปดูนักเตะคนที่ สิบ กันเลยครับโฟฟาน่านะนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับแล้วก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เลยนะฮะเซนเตอร์แบ็กคนนี้นะครับอยู่เลสเตอร์ซิตี้เนาะแล้วก็สไตล์ก็คือ Build Up นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับเลสเตอร์เนี่ยอยู่ที่ลีกอังกฤษนะครับสามารถเข้าไปที่ลีกอังกฤษแล้วก็เข้าไปที่เลสเตอร์ได้นะจะเจอเขาคนนี้นะครับโฟฟาน่านะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นครับแล้วก็มีค่าพลังที่โดดเด่นหลายอย่างเลยนะฮะค่าพลังหนึ่งที่โดดเด่นนั้นคือการเล่นเกมรับนั่นเองครับแล้วก็สามารถอัพได้ตามนี้เลยนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะฮะและ team play style ที่เขาถนัดนะครับนั่นคือ Quick Counter ฮะอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองครับนักเตะคนต่อมาครับเบนไวท์นะฮะนักเตะของอาร์เซนอลครับเซนเตอร์แบ็กคนนี้ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ฮะสไตล์การเล่นของเขาคือ Build Up นะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับก็เข้าไปที่ลีกอังกฤษนะครับก็จะเจอเขาคนนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน จี พี ครับซึ่งค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดของเขานะครับคือ เก้าสิบเอ็ด ทั้ง สาม อย่าง การเล่นเกมรับพลังเกมรับแล้วก็การ tackle นะฮะซึ่งสามารถอัพได้ตามนี้เลยครับนี่คือวิธีอัพนะฮะและ team play style ที่เขาถนัดที่สุดนะครับนั่นคือการครองบอลอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองครับมาที่นักเตะคนต่อมาครับโจโกเมสนะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับทีมที่เขาอยู่คือลิเวอร์พูลฮะสไตล์การเล่นของเขานะครับคือ Build Up นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็อยู่ลีกอังกฤษนะเราสามารถซื้อนักเตะคนนี้นะครับด้วย จี พี สี่หมื่นเจ็ดพัน จี พี นั่นเองครับค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดของเขานะครับนั่นคือแปดสิบแปด ครับการเล่นเกมรับพลังเกมรับแล้วก็ความดุดันนะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับนักเตะคนนี้มีความเร็วด้วยนะฮะมีค่าพลังถึง แปดสิบ นะครับนี่คือถ้าอัพเต็มนะครับการอัพก็อัพได้ตามนี้เลยนั่นเองครับและเขามี สอง อย่างที่ถนัดนะครับสำหรับ team play style นั่นคือ Quick Counter อยู่ที่ หกสิบ ครับและ Long Ball Counter อยู่ที่ หกสิบสาม นั่นเองฮะมาที่นักเตะคนต่อมาครับนักเตะของบาร์เซโลนาโรนัลอาราโคนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นครับค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เลยนะฮะสไตล์การเล่นของเขาคือ Destroyer นั่นเองครับแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ลีกสเปนนะครับ ก็เข้าไปหากันได้นะซึ่งราคาของเขาอยู่ที่ หกหมื่ มื่นสี่พัน จี พี ครับ ค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนั่นคือการ tackle ครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยนะฮะ การอัพสามารถอัพได้ตามนี้เลยครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ team play style ที่เขาถนัดที่สุดนะครับ นั่นคือ Quick Counter ครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เลยนั่นเองครับ มาที่นักเตะคนต่อมาครับ โคนาเต้นะครับ นักเตะคนนี้นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีครับ แล้วก็มีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ สไตล์ของเขาคือ Build Up นะครับ อยู่ทีม ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล อยู่ที่ลีกอังกฤษนั่นเองครับ สามารถซื้อด้วยเงิน จี พี เจ็ดหมื่น จี พี ครับ แล้วก็มีค่าพลังที่โดดเด่นหลายอย่างมากๆครับ สูงที่สุดคือ เก้าสิบสอง ครับ นั่นคือ Tackle นะฮะ ก็การเข้าปะทะนะครับ แล้วก็มีสกิลถึง สี่ สกิลเนาะ แล้วก็มี team play style ที่ถนัดที่สุดนั้นคือ Quick Counter นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ สามารถอัพได้ตามนี้ด้านซ้ายตรงนี้เลยครับ สำหรับโคนาเต้นะฮะ มาที่คนต่อมาครับ โรเมโรนะฮะ นักเตะของสเปอร์นะครับ สเปอร์อยู่ที่ลีกอังกฤษนะครับ และสัญชาติของเขานะครับ นั่นคืออาร์เจนตินานะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี สไตล์การเล่นคือ The Destroyer ฮะ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ นักเตะคนนี้นะครับ สามารถซื้อด้วยเงิน จี พี เจ็ดหมื่น จี พี ครับ และค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนั่นคือความดุดันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนั่นเองครับ สามารถอัปเดตตามนี้ตรงด้านซ้ายตรงนี้เลยนะฮะ team play style ที่ถนัดที่สุดนะครับ นั่นคือ Quick Counter ครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ไปเลยนะสำหรับนักเตะคนนี้โรเมโรสัญชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับ มาที่นักเตะคนต่อมาครับ โทโมรินะฮะ สัญชาติอังกฤษนะครับ คนนี้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ เป็นสไตล์การเล่น Build Up นะฮะ ทีมที่เขาอยู่คือ เอ ซี มิลานครับ ซึ่งอยู่ในลีกของอิตาลีนะฮะ ราคาของเขานะครับคือ เจ็ดหมื่น จี พี นะครับ ซึ่งมีค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนั่นคือการเข้าปะทะนั่นเองครับ Tackle อยู่ที่ เก้าสิบสอง นะฮะ แล้วก็มีสกิลทั้งหมดถึง หก สกิลนะ team play style ที่เขาถนัดที่สุดนะครับ นั่นคือ หกสิบหก คือ Quick Counter นั่นเองครับ แล้วก็สามารถอัพได้ตามนี้ตรงด้านซ้ายตรงนี้เลยนั่นเองครับ มาที่นักเตะคนต่อมาครับ แท็บโซบานะฮะ นักเตะคนนี้นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นครับ สไตล์การเล่นคือ Build Up นะฮะ ซึ่งทีมของเขานะครับคือ Bayer Leverkusen นะครับ ซึ่งอยู่ในลีกของออเตอร์นะ ลีกเดียวกับ Bayern Munich นะฮะ ก็ลองหาดูนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในลีกของ บุนเดสลีกานะ บุนเดสลีกาไม่มีในเกมนี้นะครับ ซึ่งก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับ และค่าพลังที่เขาโดดเด่นที่สุดนะครับ นั่นคือการเล่นเกมรับนั่นเองฮะ อยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยครับ แล้วก็มีสกิลเยอะมากๆครับ มีถึง หก สกิลนะ และมี team play style ที่ถนัดถึง สี่ อย่างนะครับ คือ หกสิบ ขึ้นไปหมดเลยนะ Quick Counter หกสิบแปด ครับ Long Ball Counter อยู่ที่ หกสิบ Out Wide อยู่ที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็ Long Ball อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นั่นเองครับ มาที่นักเตะคนต่อมาครับ เปาตอเรส นะฮะ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สไตล์คือ The Destroyer นั่นเองครับ ทีมของเขานะครับคือ บี อาร์ ริว นะ บี อาร์ ริว ซึ่งอยู่ในลีกของสเปนนะครับ และเขาคนนี้นะก็ราคาสูงถึง หนึ่งแส หนึ่งหมื่น จี พี ครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับค่าพลังของเขานะฮะ แล้วก็ ค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดนะครับ นั่นคือการเล่นเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ และ team play style ที่เขาถนัดนะครับ มีถึง สี่ อย่างนะ การครองบอลอยู่ที่ หกสิบ ครับ Quick Counter อยู่ที่ หกสิบเจ็ด Long Ball Counter อยู่ที่ หกสิบ และ Long Ball อยู่ที่ หกสิบสอง นั่นเองครับ นี่คือเปาตอเรส นักเตะที่น่าจับตามองมากๆครับสำหรับนักเตะสัญชาติสเปนคนนี้นั่นเองฮะ และมาที่กองหลังคนสุดท้ายครับสำหรับนักเตะ ยู ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็เป็นอุปาเมกาโน่นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะฮะ สไตล์คือ Build Up นะครับ แล้วก็ทีมที่เขาอยู่คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น จี พี ครับ บาเยิร์นเนี่ยก็จะอยู่ลีกของ Other นะ ลีกอื่นๆนะครับ ซึ่งไม่มีบุนเดสลีกาในเกมนี้นะฮะ ต้องบอกว่าค่าพลังหลายอย่างโดดเด่นมากๆครับ ก็คือความดุดันอยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยนะสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็ค่าพลังสำหรับทีม Play Style อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นคือ Quick Counter นั่นเองครับ สามารถอัพได้ตามนี้ตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะฮะ มาที่นักเตะแถมบ้างครับ นักเตะที่มีความเร็วสูงมากๆนะครับ นั่นคือนักเตะที่ชื่อว่า คลอสเตอร์แมน นะฮะ ก็เป็นสัญชาติของเยอรมันนะครับ ซึ่งทีมของเขานะก็เป็นทีม Free Agent นะครับ ก็ไม่ระบุนะในเกมนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรครับ ค่าพลังเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะ นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ และอายุของเขานะครับคือ ยี่สิบห้า ปี เป็นสไตล์ Extra Frontman ครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะฮะ สปีดเริ่มต้นของเขานะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะ ซึ่งสูงกว่ากองหลังแบบปกติมากๆครับ นี่คือยังไม่อัพเลยนะฮะ ก็นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ คนต่อมาครับชื่อว่า Lock Crocs นะฮะ ซึ่งค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะ ทีมอยู่ทีม Wolf บวกนะครับ เป็นสไตล์ Build Up นะฮะ สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็สามารถซื้อด้วยเงิน จี พี สี่หมื่นสามพัน จี พี ครับ แล้วก็ค่าพลังที่โดดเด่นนะฮะ คือความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ เลยนะครับ นี่คือยังไม่อัพเลยนะ นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ คนต่อมาครับ ทิมเบอร์นะฮะ ก็เป็นนักเตะของ Ajax Amsterdam นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ อายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับ เป็นสไตล์ Extra Frontman นะ Ajax Amsterdam อยู่ที่ลีกฮอลแลนด์นะครับ เราสามารถซื้อด้วยเงิน จี พี หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ ค่าพลังความเร็วของเขานะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะฮะ นี่ถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากๆครับ แล้วก็มีข่าวกับแมนยูด้วยนะ เพราะว่าอาจจะย้ายตามเทนฮากมาอยู่ที่แมนยูเช่นเดียวกันนะสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็ค่าตัวในชีวิตจริงสูงมากๆครับ ในเกมเพียงแค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นฮะ ใครที่ยังไม่ซื้อต้องรีบซื้อเลยครับสำหรับตัวนี้นะ ซึ่งความเร็วดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าอัพนักเตะเหล่านี้แล้วค่าพลังจะอยู่ที่จุดไหนนะฮะ ครอสเตอร์แมน นะครับ ถ้าเราอัพนะฮะ นี่คืออัพแบบเอาค่าพลังแบบ Overall นะครับคือค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะฮะโดยที่ speed ของเขาจะไปตกที่ แปดสิบห้า เลยนะซึ่งโอ้โหกองหน้าบางคนยังไม่ถึง แปดสิบห้า เลยนะครับการออกตัวอยู่ที่ แปดสิบสอง นะฮะเร็วมากๆครับสำหรับกองหลังคนนี้นะเรียกได้ว่าสามารถเก็บกวาดด้านหลังนี่สบายเลยนะฮะมี skill มากมายนะครับถึงโอ้โหแปด skill เลยนะนี่คือกองหลังจริงหรือเปล่าเนี่ย skill เยอะมากนะครับนี่คือ Cross Diamond นะครับถ้าอัพไปตามค่าพลัง เก้าสิบเอ็ด นะฮะบางคนอาจจะอัพเอาความเร็ว เก้าสิบเก้า เลยก็ได้นะครับแต่ว่าค่าพลังรวมๆเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าๆเท่านั้นเองฮะก็ประมาณนี้นะครับคนต่อมาครับ Rock Cross นะฮะก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับค่าพลังสูงสุดนะซึ่ง speed ของเขานะครับจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับแต่ว่าการออกตัวนี่น้อยนะอยู่ที่ หกสิบห้า เท่านั้นเองครับก็ประมาณนี้นะมี skill สี่ skill ครับ สี่หมื่นสามพัน จี พี นะสำหรับตัวนี้ครับและมาที่คนสุดท้ายนะครับสำหรับ Timber นะค่าพลังจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับสำหรับความเร็วนะและค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะฮะเพื่อนๆสามารถอัพเพื่อที่จะเอาความเร็วล้วนๆได้นะครับแต่ว่าค่าพลังอื่นเนี่ยโอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยก็ว่าได้นะฮะนี่คือค่าพลังที่อัพแบบเอาค่าพลังจริงๆนะฮะและก็แถมมาด้วยความเร็วที่บอกได้เลยว่ากองหน้าอาจจะมีหนาวนะถ้าโดนวิ่งหวดแบบนี้นะฮะด้วยความเร็วจริงๆนะครับสำหรับกองหลังเหล่านี้ครับสามคนที่แถมมากับอีกสิบคนนะฮะซึ่งราคาไม่ได้แพงเลยนะครับไม่เกินแสนทุกคนเลยนะเอาละครับเพื่อนๆครับถ้าหากอยากจะดูนักเตะเหล่านี้นะครับรวมที่เป็นนักเตะที่ราคาถูกนะครับก็ผมจัด playlist ไว้แล้วนะก็รวมไว้ทั้งหมดเลยนะครับแบ็กซ้ายกองหลังผู้รักษาประตูรวมไว้แล้วนะแล้วก็จะตามมาด้วยกองกลางกองหน้ามาด้วยนะฮะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับ playlist ของ PREE PES นะครับสำหรับ สิบ อันดับนักเตะที่ราคาถูกแต่ว่าเก่งนะครับซึ่งผมจัดอันดับด้วยตัวเองนะฮะหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับบ๊ายบายครับ